นี่อ้าวรถโม่ไปแล้วไปแล้ว โอ้เช็คสลัมได้แล้วก็ไปส่งงานให้ลูกค้านะครับ ไปแล้ว โอ้นู่นปลามาปลามาหาเราแล้ว เห็นหรือเปล่ามาที่มาเร็วๆนี่ปลา
ไม่จะจับ
ลองแหย่ไปชี้ เอ้ยมามาเร็วมาเร็ว สวัสดีครับ วันนี้พี่ปื้มมาอยู่ที่ไหนอีกแล้วครับ อยู่ที่แพนรถโม่เหรอ วันนี้เรามาบางจากสองครับ มาตอนช่วงบ่ายๆนี่เรามาดูแผน ORC ข้างๆแผน
ไม่มี ไม่มีอะไรด้วย
อ๋อ
ผมดูไม่ใช่
อ๋อ Tpi อยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับ ORC อยู่นี่
รถก็โอยชีอยู่ตรงนี้
รถโม่ ORC ก็อยู่ตรงนี้ พี่ปื้มอยากมาดูรถโม่ ORC ใช่ไหมครับ นี่ตอนนี้แผน ORC ปรับปรุงใหม่นะครับเห็นไหม แต่ก่อนจะเป็นบ่อคายโม่อยู่ตรงนี้เนาะ
มันไม่ขอตก
รถแม็คโครเป็นอะไรครับพี่ปื้ม
รถไม่ขอตก
รถแม็คโครตกอะไรอ่ะ
ตก ตกกองชายไง
เออไม่ได้ตกหรอกมั้งไปอยู่ในกองทรายหรือเปล่า
กองชายเขาไม่ได้ตก
อ๋อ มีรถโม่ ORC เยอะไหมอ่ะอยู่ข้างในเนาะ ไม่ค่อยเห็นเลย นี่นี่นี่มาดูรถโม่ ORC ยู ดี ดีกว่า เนาะ เหมือนของ Tpi ไหมอ่ะ เหมือนหรือเปล่า ของ Tpi ก็สามร้อยสามสิบแรงเหมือนกันใช่ไหม เนี่ยปกติของ Tpi จะมี รุ่นใหม่จะมีตรงนี้มาด้วยเนี่ยเนาะ ใช่ไหม รถโม่ ORC ออกมาอีกแล้ว แล้วออกมาทำอะไรอ่ะไปส่งปูนเหรอ มาแล้วมาแล้ว ลายสีสวยมากเลยเนาะ เขาไม่ให้ไปเหรอ
ไม่ได้ไป
อ๋อเขาไม่ได้ไป เขาถอยเข้าไปทำอะไรนั่น รถโม่ถอยเข้าไปดูปูนหรือเปล่านู่นคันนู้นออกวิ่งออกมาแล้ว โอ้ระวังชนรถแม็คโครนะโอ้โหรถโม่ปั่นโม่แรงเลยอ่ะ
โอ้ยเด็กคน
โอ้มีรถโม่เทปูนอยู่ตรงนู้นด้วยนะ
นั่น
โอ้
คนไม่เพื่อน
เห็นปูนกันหรือเปล่าเขาเทอยู่ในแผ่นเลยอ่ะไม่ต้องออกไปไหนเลยอ่ะเนาะ
เขาเทน้ำด้วย
โอ้รถโม่คันนี้ปั่นโม่แรงจริงเลยทำอะไรอ่ะล้างโม่เหรอ
โอ้ยคันนั้นคันนั้นคันนั้นผ่านเบา
คันนู้นปั่นช้าคันนี้ปั่นเร็ว อ๋อปั่นนี่ไงอันนู้นปั่นหมุนคายอันนี้ปั่นไอ้นี่เช็คเขาเรียกว่าเช็คสลัม
ยาโอ้ยเห็นคนไหมเพื่อนๆเห็นคนอยู่นั้นอ่ะ
เฮ้ เห็นปูนไม้เห็นปูนไม้มีปูนหกอยู่ที่พื้นด้วย นี่อ้าวรถโม่ไปแล้วไปแล้ว โอ้เช็คสลัมได้แล้วก็ไปส่งงานให้ลูกค้านะครับ ไปแล้ว ลายสวยมากเลยอ่ะรถโม่ ORC อ่ะ เนาะมีรถโม่ ORC มาอีกแล้ว โอ้ ไปปื้มหลบถอยมา โอ้รถโม่ ORC ฮีโน่เลยนะคันเนี้ย
เลย
ไปไหนนะไปไหนนะ โอ้
เข้าไปข้างใน
คันฮีโน่จะคันเล็กๆกว่า อยู่ดีเนาะ
ไม่ได้ทำงานแล้วรถไปโคตรอ่ะ
รถแม็คโครตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานนะ รอรถโม่เทปูนก่อนแน่เลยตอนนี้มีรถโม่อยู่สองคันสามคันเลยอีกคันอ๋ออีกคันตรงนู้นออกไปแล้วเนาะ ออกไปส่ง ปูนแล้วแน่เลย
เลยคันนึง
เหลืออีกคันเดียวอยู่ดีใช่ไหม อยู่ดีรุ่นใหม่ นี่ครับเขากำลังต่อรางเทปูนกันแล้วอ๋อปูนหกปูนหก ปูนหกเลยอ่ะ ตอนนี้รถโม่ Tpi กำลังจะไปแล้ว
ยาฮู ถังขยะด้วย
นี่รถโม่ Tpi เมื่อกี้เขาเช็คสลัมกันครับ ไปแล้วครับรถโม่ Tpi ไปส่งปูนแล้วครับตอนนี้เราอยู่แผน Tpi ครับ
ใช่มีปลาได้ด้วย
มีปลาด้วยครับมีบ่อปลาด้วย
พ่อเออเพื่อนเพื่อนหอยเยอะเลยนะ
ไหน มีหอยเหรอ
ใช่หอยเยอะ
อุ้ยจริงๆด้วย เนี่ยหอยตัวเล็ก โหมันกินผักบุ้งเหรอ
ไหนอะหอยตัวเล็กอะ
เนี่ย เนี่ยหอยตัวเล็กเต็มเลยอ่ะ
มันนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หอยตัวเล็กนี่
นี่ตัวใหญ่มากเลยดูดิ
นี่
อุ้ยนู่นนู่นหอยมันโผล่หนวดออกมา
ไหน
นั่นไง
ตัวหนวดออกมา
มันกำลังกินผักบุ้ง นี่ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยดูดิ
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะพี่เห็นตรงเนี้ย
เนี่ยตัวนี้ก็ตัวใหญ่เหรอ
เนี่ยหอยแครงเนี่ย
เฮ้ย
เจอหอยแครง
หอยไม่ใช่หอยแครงหรอก ดูดิหอยมันพ่นน้ำอะไรออกมาด้วยถ้าสังเกตดูดีๆอ่ะ โอ้นู่นปลามาปลามาหาเราแล้ว เห็นหรือเปล่ามาที่มาเร็วๆนี่ปลา
พี่จะจับ
นี่ปลามาหาพี่ปื้มเรา ลองดูดิลองแหย่ไปสิ เอ้ยมามาเร็วมาเร็วเร็ว โหปลาแรดเชื่องมากเลยอ่ะ
หอยมาเร็วหอย
ว่าว่ายมาหาคนเฉยเลยอ่ะเออระวังหอยกัดระวังหอยกัดนะ
ไม่เห็นเลย
นี่ไงอุ้ยมันหลุดนะ
แล้ว
นี่เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กนั่นน่ะมันหลุดหมดเลยนี่จับตัวใหญ่อ้าวนี่ได้แล้ว
นี่ไม่ได้ก็ได้
พี่ปื้มได้ตัวเล็ก <laughs> อ่ะปล่อยคืนนะปล่อยเบาๆเออไปไปดูรถโม่กันต่อ
ได้ตัวใหญ่
ตอนนี้พี่ปื้มพาเพื่อนๆมาดูรถโม่ต่อครับ โอ้โหนี่รถโม่จอดเต็มเลย
ว่ามาได้ให้หมุนม่ว
รถโม่ไม่มีโหลดงานแล้ว รถโม่จอดเงียบเลย นี่รถโม่ Tpi นะ นี่ก็ ยู ดี
อยู่ตั้งก็ดูดิ
นั่นก็ ยู ดี หมดเลย นู่นที่เข้าโหลดอยู่ก็ ยู ดี นะ ยู ยู ดี หมดเลย อ๋อมี ยู ดี ต่ออยู่ข้างหลังนู่นด้วยเหรอ ไหนอ่ะ นี่เหรอ อ๋อ รถโม่ ยู ดี ต่ออยู่ข้างหลังอีกคันหนึ่ง นี่รถโม่กำลังเติมน้ำ น้ำไหลออกมาเลยอ่ะ ดูดิ น้ำไหลออกมาจากถังน้ำของโม่นะ เนี่ยมีถังน้ำ ใช่ไหม ข้างบนคือถังน้ำใช่ไหมพี่ปื้ม
อย่างนั้น
ถังน้ำ นี่สายหลุด น้ำเลยไหลออกมานะ
อ้ายโอ้ย
โอ้ยคันนี้พ่อว่าไม่ไม่เหมือนนะ นี่คันนี้ไม่ใช่ ยู ดี นะพี่ปื้ม เพื่อนๆ ใช่ไหม
ต้องดูชาวบอกศูนย์
เอฟ ซี รู้ไหมคันนี้อะไร ถ้า เอฟ ซี รถโม่จะรู้แน่เลย เป็นยังไงครับ อีซูอะไรครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามสองศูนย์ครับ
แค่ชาวบอกศูนย์
สามสองศูนย์ครับ โอเค นี่ครับนี่รถโม่อีซูอยู่คันเดียวเองครับ ที่เหลือเป็น ยู ดี หมดเลยครับทั้งแผ่นครับ โอเคเนาะ เดี๋ยววันนี้พี่ปื้มขอตัวลากลับบ้านก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ